สวัสดีครับ วันนี้พบกันช้านิดนึงต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีของนะครับไม่มากชิ้นเท่าไหร่แต่ว่าสวยทุกชิ้นแล้วก็น่าซื้อทุกชิ้นเลย เห็นไหมครับว่าต้นกับนิกพยายามหาของสวยๆนะครับ แล้วก็งานดีงานมีคุณภาพเนี่ยมาฝากให้กับพี่ๆได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ได้เลย พร้อมแล้วเราไปรับชมเราไปลุยกันพร้อมกันครับ เริ่มกันที่งานชิ้นแรกประจำวันนี้นะครับ กับกำไลทองคำประดับข้อทับทิมเพชร ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง กรัม ประดับด้วยทับทิมนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง กะรัตแบ่งเป็นเพชร สามสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสองแปด กะรัต แล้วก็เพชรอีก เจ็ดสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่สี่ กะรัต หน้ากว้างกำไลช่วงกว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาดีนะครับ แล้วก็สุดคุ้มสำหรับกำไลที่มีความสวยงาม แล้วก็น้ำหนักดีครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นตัวเรือนทองคำนะครับ แล้วก็ตัวตัวเรือนของเขาเนี่ยจะทำดีไซน์แบบพ่นทราย เพิ่มความเงางาม แล้วก็เพิ่มความเก๋ให้กับชิ้นงาน ความสวยงามเนี่ยอยู่ที่ตัวข้อทั้งสี่ข้อครับ ข้อของตัวกำไลเนี่ยจะประดับด้วยทับทิมนะครับ ซึ่งเขาจะนำทับทิมเจรไนเหลี่ยมมาฝังแล้วก็คั่นด้วยเพชร เพชรขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้แล้วก็เห็นเป็นเม็ดเลย งานดีดูผู้ดิบผู้ดีแล้วก็ใส่ยังไงก็ดูดีดูน่ามองแล้วก็ดูมีเสน่ห์ ใส่ยังไงคนก็ทักแน่นอนสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับ พี่ๆใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย หรือว่าใช้ใส่ออกงาน งานใหญ่ๆ หรือว่างานที่เป็นทางการเนี่ย ใส่แล้วดูภูมิฐาน ใส่ยังไงก็สวยสำหรับกำไลที่ดูมีลวดลายแล้วก็มีความละเอียดละออนะครับ ตัวชิ้นงานอย่างที่พี่ๆเห็นเลยตัวข้อเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับ ตัวล็อกแน่นหนาแล้วก็สมบูรณ์ดีครับ ตัวเสียบกับจะมีตัวหนีบนะครับ ด้านล่างเนี่ยคอยล็อกเสริมความมั่นใจอีกชั้นหนึ่ง กำไลวงนี้เป็นกำไลที่มีรายละเอียดแล้วก็สวยงามมากๆ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ มากันที่งานสายสร้อยคออิตาลีแบรนด์จูบิลี่นะครับ ตัวเรือนเนี่ยตัวสายสร้อยจะเป็นทองคำอิตาลี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดศูนย์ กรัม มีตอกจูบิลี่ ความยาวของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ราคาขายนะครับ เบาหวิว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารัก ตัวสายสร้อยเนี่ยเขาจะเป็นงานแบบตะมุตะมิมากเลย ก็คือเป็นสายสร้อยเส้นเล็กๆบางๆนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นที่ตัวเม็ดประคำที่เขาทำเป็นสีขาวๆสีเงินแบบนี้เล่นไฟวิบวับ ใส่ง่ายๆครับ ถ้าพี่ๆนะครับอชอบงานสายสร้อยเส้นเล็กๆนะครับ หรือว่ากำลังมองหาซื้ออยู่จะซื้อให้ตัวเอง หรือซื้อเป็นของขวัญก็ได้ เส้นนี้ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนเป็นแบรนด์จูบิลี่ด้วย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ เรามากันที่งานแหวนนพรัตน์เรือนพุ่มฟักทองนะครับ งานดีแล้วก็น่าซื้ออย่างที่สุดเลยสำหรับแหวนวงนี้ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดสี่แปด กรัม ประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ แล้วก็เพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน ยี่สิบ เม็ด วัดหน้าเพชรได้ประมาณ หกสิบ ตังค์หน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม คูณ สองจุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวยงามมากๆเลยสำหรับแหวนนพรัตน์เรือนพุ่มฟักทองนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจัดทำออกมามีความหมายฟักทองเราใส่เอาเคล็ดกันนะครับ เพราะมีความเชื่อว่าช่วยทำให้เรามีเงินมีทองแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดสายนั่นเอง แล้วก็ตัวด้านหน้าเขาจะใช้พลอยนพรัตน์นะครับ โดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยจะเป็นทับทิมสตาร์พม่านะครับ สีสวยแล้วก็มีเหลือบสวยงามมากๆเลย แล้วก็ตัวเรือนมาในสภาพที่ดีครับ สีของพลอยนพรัตน์เนี่ยจะตัดกับเพชรลูกโลกนะครับ ตัวเพชรลูกโลกจะเป็นสีแชมเปญแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน อยู่บนตัวเรือนพุ่มฟักทอง ใส่ยังไงก็สวยใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว ใส่เอาเคล็ดกันได้เลยสำหรับแหวนนพรัตน์วงนี้นะครับ เป็นชิ้นงานที่ดูดีเป็นงานบ้านคนครับ ที่น่าสะสมแล้วก็งานของเอ่อตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อมานะครับ มากันที่ชิ้นงานน่าสะสมอีกชิ้นหนึ่งครับ กับแหวนเพชรไขว้ประดับยอดไพลินดิบและก็บุษราคัมบางกะจะ งานน่าสะสมจริงๆ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดหนึ่งเจ็ด กรัม เม็ดยอดนะคะประดับด้วยไพลินไทยดิบ และก็บุษราคัมบางกะจะ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร ยี่สิบแปด เม็ด รวม ห้าสิบหก ตังค์หน้ากว้างนะครับ สอ จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวยงามครับสำหรับแหวนชิ้นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับพี่ๆที่สะสมนะครับ แล้วก็รักงานพลอยเนี่ยวงนี้ไม่ควรพลาดเลย ตัวชิ้นงานนะครับจะเป็นดีไซน์แบบเก๋ๆก็คือดีไซน์แบบไขว้นะครับ แบบสองช่อแล้วก็ไขว้กัน เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ จุดเด่นที่ น่าสะสมที่สุดนะครับ แล้วก็น่าซื้อที่สุดเนี่ยก็คือตัวพลอย พลอยทั้งสองชนิดเนี่ยอันแรกเลยก็คือไพลินจะเป็นไพลินดิบนะครับ แล้วก็ตัวบุษราคัมเนี่ยเป็นของบางกะจะเล่นไฟดี แล้วก็ตัวขนาดของพลอยเนี่ยต้นดูจากขนาดด้านหน้านะครับ น่าจะมีกะรัตกว่าขึ้นไปสำหรับตัวพลอยนะครับ ไม่ได้เล็กเลย แล้วก็ก้านแหวนตัวเรือนมาในสภาพที่ดีใส่ติดนิ้วได้ งานพลอยดีๆแบบนี้น่าสะสมอย่างที่สุดกด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่งานสายสร้อยคอแพรเพชรนะครับ บอกเลยว่าเป็นงานที่สวยแล้วก็แน่นหนาเป็นชิ้นเป็นอันเหมาะกับพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหาซื้อสร้อยข้อมือชิ้นใหญ่ๆจริงๆ ตัวสายสร้อยเนี่ยจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบสาม กรัมครับ ประดับด้วยเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม สี่จุดห้าหนึ่ง กะรัตตกเม็ดละ ยี่สิบสอง ตังกว่าเลยนะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาว สิบหก เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คุ้มอย่างไร ตัวเรือนนะครับ น้ำหนักดี สายทองก็อย่างที่พี่ๆเห็นเลยว่าเป็นสายทองที่เขาจะดีไซน์ออกมาเหมือนสายเลสนะครับ มีน้ำหนักแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยแน่นหนายืนหนึ่งเลย ตัวล็อกมาในสภาพที่ดีครับ ทั้งตัวเสียบแล้วก็ตัวหนีบ ล็อกแน่นหนาแข็งแรงเช่นเดียวกัน ส่วนเพชร เพชรเม็ดละ ยี่สิบ กว่าตังเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับ ข้างในตำหนิน้อย โดยรวมสวยงามยิ่งมากับราคานี้นะครับ คุ้มแสนคุ้มแล้วก็ สร้อยเส้นนี้พี่ๆนะครับ จะชอบมากๆเลย ถ้าพี่ๆมีโอกาสได้ใส่ออกงานนะครับ เช่นงานที่เราต้องแต่งตัวสวยๆ แค่สร้อยข้อมือเพชรเส้นนี้นะครับ เอาอยู่ ชิ้นงานนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเน้นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ไม่มีน้ำเลย มีแต่เนื้อล้วนๆ ก็คือเพชรเห็นเป็นเม็ดแบบนี้เลย เม็ดละ ยี่สิบ กว่าตังเนี่ย เล่นไฟดีนะครับ แล้วก็ตัวสายตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรง เหมาะมากๆที่จะเป็นสร้อยข้อมือคู่ใจไว้ใส่ออกงาน หรือจะใส่ทำงานก็ดูดี กด ซี เอฟ มานะครับ มาต่อกันที่งานต่างหูมุกอโกย่าเรือนทองนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดศูนย์แปด กรัม ประดับด้วยมุกอโกย่าขนาดประมาณ เจ็ด มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนราคาขายนะครับ เบาๆเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานน่ารัก แล้วก็เป็นงานที่เรียบร้อยมากๆ เหมาะกับการใส่ทำงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ มุกอโกย่าทั้งสองเม็ด มันวาวแล้วก็ตำหนิน้อยมากๆเลย อยู่บนตัวเรือนทองนะครับ ตัวก้านแล้วก็ตัวแป้นเนี่ยสภาพสมบูรณ์ พี่ๆนะครับ สามารถที่จะใส่ติดหูได้ในชีวิตประจำวันเลยสำหรับมุกอโกย่าชิ้นนี้ งานดี ราคาดีแล้วก็มุกสวย กด ซี เอฟ มานะครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับแหวนโอปอลเอธิโอเปียประดับเพชรตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดแปดหนึ่ง กรัม ประดับเรือนยอดด้วยโอปอลเอธิโอเปีย แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบแปด เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ หน้ากว้างแหวนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ราคาขาย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยงามเรียบหรูดูดีนะครับ แล้วก็น่ามีไว้ใช้ ตัวชิ้นงานนะครับ ก็คือจะ เป็นแบบสไตล์แบบเรียบๆ ก็คือเน้นนะครับที่ตัว ตัวโอปอลเอธิโอเปียที่มีเหลือบสวยงามนะครับ เป็นสี ขาวแล้วก็ก็จะมีเขาเรียกว่าเหลือบแสงเป็นสีเขียวสีส้มนะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในนะครับ ของเพชรก็สะอาดใช้ได้เช่นเดียวกัน ก้านแหวนสมบูรณ์แน่นหนานะครับ ไม่บางแล้วก็ตัวชิ้นงานมาในรูปแบบที่ใช้งานกันได้บ่อยๆ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ อย่างที่ต้นบอกพี่ๆไว้ไหมว่าของวันนี้ถึงจะมีไม่มากชิ้นแต่ว่าน่าซื้อและมีแต่ของสวยๆนะครับ การอัปเดตเนี่ยในวันพรุ่งนี้เราพบกันแน่นอนในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้ถ้าพี่ๆชอบชิ้นไหนแล้วก็ต้องการสั่งซื้อ อย่ารีรอที่จะแคปรูปแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์กันนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ตลอดมา แล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย